ของจริงครับ แล้วดูนะครับ โตเสมอกันทุกลูก ดูสังเกตหนามนะครับเป็นออร่ามาก แล้วลูกเสมอกันทุกลูกเลยจริงๆต้นนี้นี่กี่ลูกเลยครับ อันนี้นะครับ103 ลูก
เข้าสู่ปีที่ 10 ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมครับผมวันนี้นะครับ เราก็อยู่กับเจ้าของสวนนะครับ สวนภูทรัพย์ร้านบางกระดานการเกษตรนะครับผม ก็สวัสดีครับพี่จอย
สวัสดีค่ะนวัด
ครับผม เห็นนะครับข้างหลังเนี่ยโอ้โหลูกโตเสมอสวยมากเลยเนี่ยดูแต่ละลูกนะครับพี่จอยมีเทคนิคอะไรบ้างที่ว่าทำยังไงให้ลูกมันโตเสมอขนาดนี้
ตอนแรกสะสมอาหารพี่ก็ใช้ของเราแหละ
เป็นตัว824
824 ไมโครแคล จนกระทั่งถึงระยะไข่ไก่ไข่ห่านเดินมาเรื่อยๆ
ไข่ไก่
แล้วพอถึงระยะกำปั้นพี่ก็จะต่อด้วย 16 เสมอไมโครแคล
จะเลือกเดินเป็นสูตรเสมอนะครับแล้วพอพ้นเป็นระยะกระป๋องนม
ก็ยังพี่ยังเดินเสมอ เพราะว่าตอนนั้นลูกของพี่ดูว่าจะสั้น พี่ก็ไม่ได้เลือกลง 12 12 18 เพราะมันอาจจะสั้นไปกันใหญ่ พี่ยังเลี้ยง
ครับ
16 อยู่ค่ะ 16 เสมอยาวมาแล้วก็จนมาถึงตอนท้ายพี่จึงเลือก 15 5
25
25ใช่ค่ะใช่
อ๋อ ครับผมแต่ว่าทุกรอบนี่คือยังบวกไมโครแคลตลอดไม่ทิ้งเลย
แต่ว่าไมโครแคลตลอดใช่ค่ะ
โอ้โหดูสังเกตหนามนะครับเป็นออร่ามากแล้วลูกเสมอกันทุกลูกเลยจริงๆแปลงนี้ต้นนี้นี่กี่ลูกเลยครับ นี่
103 ค่ะ
ชัดๆครับตรงนี้ครับ103 ลูกไม่เกินจริงแล้วดูนะครับทุกลูก
9ปี 9ปีเข้าสู่ปีที่ 10 ค่ะ
สุดยอดมากจริงครับจริงๆแปลงนี้ ของจริงครับหญิงงาม <laughs> ครับผมยังไงขอบคุณพี่จอยมากๆครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะ ครับขอบคุณค่ะ
สำหรับข้อมูลฮอร์โมนและอาหารเสริมที่พี่จอยใช้นะครับ พี่จอยจะฉีดพ่นไปที่ผลโดยตรงนะครับ ตั้งแต่ระยะหางแย้ไหมไปจนถึงระยะกระป๋องนมนะครับ โดยจะฉีดพ่นทุกๆ 7-10 วันนะครับ ด้วยชุดบำรุงผล บวกด้วยหญิงงามพลิกลูก หลังจากนั้นนะครับจะเป็นชุดบำรุงผลตลอดนะครับ โดยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ พี่จอยจะใช้บวกตลอดนั่นก็คือดูโอแคลโบนะครับ ที่จะทำให้ได้ผลผลิตออกมาหนามสวยขนาดนี้นะครับ